บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่าครับวันนี้ก็จะมาต่อปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟนะครับผมนี่ เป็นปลั๊กอ่า อ่าสามตาสองเต้ารับนะครับผม ตรงนี้จะมีสายกราวด้วยครับสายดินด้วยครับสายดินจะมีสายลักอยู่ นี่คือสายดินครับผมเป็น อ่าสายลักของสายดินนะครับผมสายกราวนะครับผม สายกราวนี้นอกจากจะเป็นสายที่ ช่วยชีวิตแล้วเรายังยังเป็นสายที่ อ่าบังคับให้ไฟ วิ่งเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกต้องด้วยนะครับผมไม่สลับระหว่าง L กับ N นะครับ เอฟ ซี อ่าฉะนั้นแล้ว ในเมื่อเราเข้าสายกราวปุ๊บอ่า L สายมี L N ต้องเข้าให้ถูกนะครับผมต้องเข้าให้ถูกนะ เอฟ ซี อ่าเข้ากราวปุ๊บนะครับแล้วก็ต้องเข้า L N ให้ถูกครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับผม เพราะสายกราวจะเป็นตัวบังคับให้อ่า ไฟวิ่งถูก ทางนะครับถูกทางด้วยนะ L ไปที่ L N ไปที่ N นะครับผม เอฟ ซี นะครับผมไม่เหมือนกับสายปลั๊กที่ไม่มีสายกราวเนี่ย คือสลับสายเอ่อ L N ได้ครับสลับขั้วได้นะครับสองข้างสลับขั้วได้ แต่ถ้าเป็นสายที่มีมีสายดิน ต้องขั้วต้องให้ถูกนะครับผมเพื่อที่จะให้ไฟ วิ่งเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราอย่างถูกต้องนะครับ เอฟ ซี นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นการต่อปลั๊กปลั๊กธรรมดานะครับผม เอฟ ซี อ่าตามมาตรฐานสายสีสายฟ้าก็มีสายเขียวเขียวเขียวเหลืองครับผมหรือเขียว เป็นสายดินนะครับผมดินสายสีฟ้าสายนิวตันนะครับผม อ่า น้ำตาลดำเทาเป็นสายไฟนะครับผมสายที่มีไฟที่ผมเอาสายดำเป็นสายไฟนะ เอฟ ซี ก็ สำหรับท่านสนใจนะครับผม ไม่ได้สอนไม่ได้สอนนะครับโอเค มาทำให้ดูนะครับผมทำให้ชมนะครับ สำหรับท่านที่ต่อสายยังไม่เป็นครับผม นะครับ อ่าเราต้องนี่ครับผม มาต่อสาย กราวกราวกราวหรือสายดินนะครับผม สายกันไฟรั่วนะสิ ครับกลางครับนี่มีสายรักครับ มีสายรักอยู่ตรงนี้ครับเป็นสายดิน เอฟ ซี เสียบเลย ฮึบนี่นี่นี่เป็นแบบเสียบนะครับผม ต่อไปครับต่อไปดูสายรักนะครับ L นี่ L นี่สายรักตัว L L L คือลาย เอฟ ซี ลายก็คือสายที่มีไฟเช็คไฟ อ่าเช็คไฟจะแดง ไฟจะโชว์สายมีไฟ L นะครับผมเสียบเข้าไป นี่ครับผม เนี่ยต่อไปครับต่อไปเป็นสาย N N คือสายนิวตันนะครับผมนิวตัน คือสายที่ ไม่มีไฟครับไม่มีไฟนะครับ นี่มีสัญลักษณ์มีสัญลักษณ์บอกด้วยตัว N ครับ เอฟ ซี เสียบเข้าไปนะครับผม ครับงานต่อปลั๊ก ปลั๊กสามตานะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ สองขั้วนี้ถึงกันครับสองขั้วจะถึงกันนะครับผม นี่ถึงกันครับ แต่ว่าครับผม อ่าสองขั้วนี้ห้ามถึงกันครับสองขั้วนี้ กับสองขั้วนี้ห้ามถึงกันครับห้ามถึงกัน สองขั้วนี้จะไปโดนสายเส้นนี้ไม่ได้ครับเส้นนี้เส้นมีไฟไม่ได้จะระเบิดช็อตนะครับ เอฟ ซี อย่าให้ เส้นใดเส้นหนึ่งไปแตะกับเส้นสีดำนะครับผม เกิดเกิดการช็อตนะครับผมช็อต ช็อต circuit นะครับผม เอฟ ซี ก็เป็น ก็ต่อสายไฟให้ชมนะครับผมให้ชมเป็น สำหรับท่านที่สนใจนะครับผม คือ L L ต้องอย่าให้โดนดินกับโดนนิวตันนะครับผม L นะครับผม แต่ว่า อ่านิวตันกับ กราวดินเนี่ยสามารถโดนกันได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผม อืมนะครับ ดูให้แน่นให้แน่น เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นครับเป็นกรณีที่มีปลั๊กเป็นมีปลั๊กหนึ่งตัวนะครับผมหรือว่า ปลั๊กตัวสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี แต่ถ้ากรณีที่ว่าจะพ่วงอีกไปหาอีกปลั๊กหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เสียบ L เข้าตรงนี้ครับ L L เข้าตรงนี้นะครับผม N ก็เข้าเข้าตรงนี้นะครับมันจะมี ช่องสลับต่อพ่วงอยู่นะครับผมพ่วงไปหาอีกหนึ่งปลั๊กนะครับคนที่มีหลายปลั๊กนะครับผม ก็สามารถที่จะเสียบเข้าตรงนี้ได้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม ส่วนสายดินก็จะมีรูตรงกลางอยู่ครับผมเนี่ยครับ ตอนที่พ่วงไปที่ปลั๊กที่สองปลั๊กที่สามได้นะครับแต่นี่เป็นปลั๊กตัวสุดท้ายนะผมก็ไม่มีตัวพ่วงก็คือ ต่อแค่นี้นะครับผมต่อแค่นี้นะครับผม นะครับผมก็เสร็จสิ้น ต่อปลั๊กนะครับผม เอฟ ซี นี่ครับผม อืม อืมครับผม ก็เท่ากับเสร็จสิ้นนะครับที เรียบร้อยครับผม นะครับเรียบร้อยนะครับผม วิธีการต่อปลั๊กสามตานะครับรอคุณะกุไดสวัสดีครับ